ของเลียนแบบยังไงก็คือของเลียนแบบค่ะ ต่อให้เหมือนสักแค่ไหน ยังไงก็ไม่ใช่ของจริง
อันไหนมั่งสบายโยมี เราคนเจเฮเดจังหวัดนารา
สวัสดีค่ะ ได้เวลามาเรียนรู้เรื่องราวของภาษาเจ๊ะเหกับตูนในเจ๊ะเหหวานเจี๊ยบกันอีกหนึ่งคลิปแล้วนะคะ
อันไหน
ก่อนที่จะไปรับชมคลิปกันแบบยาวๆ ตูนฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์
เราคน
กดกระดิ่งแล้วก็กดติดตาม
จังหวัดนา
เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ ส่วนใครที่เล่น Facebook แล้วก็ TikTok ตูนฝากกดไลค์แฟนเพจเจ๊ะเหหวานเจี๊ยบ รวมไปถึงช่อง TikTok อีกหนึ่งช่องทางด้วยนะคะสำหรับคำศัพท์ในภาษาเจ๊ะเหที่ตูนจะมาเล่าสู่กันฟังในวันนี้ มีทั้งหมด 3 คำด้วยกันค่ะคำแรกคือคำว่าทำเยีย ทำเยีย คำนี้มีความหมายว่า เสแสร้งหรือว่าแกล้งทำค่ะ เช่น แกล้งทำเพื่อให้เข้าใจเป็นอย่างอื่น แกล้งทำในสิ่งที่ไม่ตรงกับใจคิด เพราะฉะนั้นคนที่เสแสร้งหรือว่าแกล้งทำจึงถูกสังคมตราหน้าว่าเป็นคนที่ไม่มีความจริงใจค่ะ อย่างเช่น เสแสร้งทำดีด้วย ทั้งที่ในใจเนี่ยก็ไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่หรอก มายกตัวอย่างประโยคในภาษาเจ๊ะเหที่ใช้คำว่าทำเยียกันดีกว่าค่ะ สู้นะไม่ต้องมาทำเยียกันแหลงดีกับเรา เรานี่โรโยว่าสู้นั้นไม่ชอบเราที เธอน่ะไม่ต้องมาทำเป็นพูดดีกับฉันหรอก ฉันน่ะรู้อยู่ว่าจริงๆแล้วเธอไม่ค่อยชอบฉันสักเท่าไหร่ ลองมาฟังกันอีกสักประโยคนึงค่ะ เขานั่นนั้นทำเยียว่าดอย กันเลยรอดออกมาได้ คนคนนั้นแกล้งทำเป็นว่าตาย ก็เลยรอดชีวิตออกมาได้ค่ะ มาถึงคำที่สองกันค่ะ คำว่า โต้เยี่ยง โต้เยี่ยง ถ้าออกเสียงเป็นสำเนียงภาษาเจ๊ะเห ก็จะออกเสียงว่า โต้เยี่ยง โต้เยี่ยง มีความหมายว่า โต้ตอบกลับไปอย่างเดิม เดี๋ยวตูนจะแยกคำให้เห็นกันชัดๆเลยค่ะ คำว่าโต้ แปลว่า แย้ง หรือว่าโต้ตอบค่ะ ส่วนคำว่า เยี่ยง แปลว่า แบบอย่าง หรือเอาเยี่ยงอย่าง เพราะฉะนั้นคำว่า โต้เยี่ยง โต้เยี่ยง ก็เลยมีความหมายว่า โต้ตอบกลับไปอย่างเดิมค่ะ หรือพูดง่ายๆเลยก็คือ การเลียนแบบหรือการพยายามทำให้คล้ายคลึงหรือเหมือนกับแบบอย่างให้ได้มากที่สุดค่ะไม่ว่าจะเป็นการเลียนแบบคำพูดเลียนแบบท่าทางเลียนแบบอากัปกิริยาของอีกฝ่ายหนึ่งเช่นการพูดจาเลียนเสียงคนที่พูดติดอ่างหรือว่าการทำกิริยาเดินแบบขากระเพลกเพื่อเลียนแบบคนที่ขาเป๋อะไรประมาณนี้ค่ะซึ่งคำว่าโต้เหยี่ยงโต้เหยี่ยงเนี่ยในภาษาเจ๊ะเหมีการออกเสียงแตกต่างกันไปในแต่ละพื้นที่นะคะส่วนใหญ่ก็จะออกเสียงกันว่าโต๊ะเหยี่ยงโต๊ะเหยี่ยงมีเพียงแค่ชาวสยามที่อาศัยอยู่ในรัฐกลันตันประเทศมาเลเซียเท่านั้นที่ออกเสียงใกล้เคียงกับคำว่าโต้เหยี่ยงโต้เหยี่ยงมากที่สุดค่ะคราวนี้เรามาดูตัวอย่างการใช้ประโยคของคำว่าโต้เหยี่ยงหรือว่าโต๊ะเหยี่ยงกันดีกว่าค่ะแอะแอะเด็กนี่ช่างโต้เหยี่ยงกแรงเหมือนคนแก่โอ้โอเด็กคนนี้ เก่งจังเลียนแบบคำพูดคำจาของผู้ใหญ่ได้ด้วยมาฟังกันอีกสักหนึ่งประโยคดีกว่าค่ะครูนั่นให้นักเรียนโต้เหยี่ยงเป็นสัตว์เรากันเลยโต้เหยี่ยงเป็นลิงเพื่อนพากันหัวเราะครูให้นักเรียนเลียนแบบท่าทางเป็นสัตว์ฉันก็เลยเลียนแบบท่าทางของลิงเพื่อนก็เลยพากันหัวเราะชอบใจค่ะมาถึงคำสุดท้ายค่ะคำว่าหยอกเล่นหยอกเล่นคำนี้เมื่อออกเสียงเป็นสำเนียงภาษาเจ๊ะเห เราจะออกเสียงว่า ยอกแลนยอกแลนซึ่งมีความหมายว่าล้อเล่นค่ะซึ่งคำนี้เนี่ยในบางพื้นที่ก็ใช้คำว่าซือรอซือรอซึ่งทับศัพท์ภาษามาลายูค่ะก็หมายความว่าการแสดงกิริยาหยอกเย้าเย้าแหย่ให้รู้สึกโกรธเย้าแหย่ให้รู้สึกรำคาญหรือว่าเย้าแหย่ให้รู้สึกอายค่ะคราวนี้มาดูตัวอย่างการใช้ประโยคคำว่ายอกแลนหรือว่าซือรอกันค่ะจูนั่นอย่าเที่ยวกันแรงซือรอเรานั่นเธอน่ะอย่ามาพูดล้อเล่นอะไรกับฉันนะอีกประโยคนึงค่ะเรายอกแลนยาแอไม่นอให้สู้เครียดฉันหยอกเธอเล่นหรอกนะไม่อยากให้เธอเครียดนี่ล่ะค่ะ3คำในภาษาเจ๊ะเหที่ตูนนำมาเล่าสู่กันฟังในวันนี้คำว่าทำเยียโต้เหยียงแล้วก็ยอกแลนจะเห็นได้ว่ามนุษย์เราทุกคนเนี่ยมีคำพูดที่ พร้อมจะทำร้ายคนอื่นๆอยู่เสมอเพียงเพราะเรานั้นแตกต่างกันค่ะประกอบกับความรู้สึกเคยชินว่าการล้อเล่นหรือว่าการล้อเลียนนั้นเป็นเรื่องที่ขำๆสนุกๆบางทีเราก็ลืมนึกไปว่าสิ่งที่เราได้พูดออกไปหรือว่าทำออกไปเนี่ยได้สร้างบาดแผลเอาไว้ในใจของใครบ้างค่ะเพราะฉะนั้นยังไม่สายเกินไปนะคะที่เราจะมาทำความเข้าใจกับความหลากหลายของคนแต่ละประเภทที่อยู่บนโลกใบนี้ก่อนจะจากกันไปค่ะตูนมีข้อคิดฝากไว้นิดนึงนะคะมีอยู่9สิ่งที่เราไม่ควรนำมาล้อเล่นหรือว่าล้อเลียนกันค่ะ 1 คือเรื่องเพศค่ะ 2 เรื่องรูปร่าง 3 เรื่องของสีผิว 4 คือรสนิยมค่ะเพราะว่าคนเราทุกคนมีความชอบที่แตกต่างกันออกไปไม่มีใครผิดแล้วก็ไม่มีใครถูกค่ะ 5 คือเรื่องของเชื้อชาติ 6 เรื่องศาสนา 7 เรื่องของความฝันค่ะเราไม่ควรที่จะไปล้อเล่นกับความฝันของคนอื่นนะคะแต่ควรจะเปลี่ยนเป็นการสร้างกำลังใจเพื่อให้ความฝันของเขากลายเป็นความจริงค่ะ 8 คือเรื่องฐานะค่ะต้นทุนของคนเราไม่เท่ากันอย่าพยายามไปล้อเลียนใครเพียงเพราะว่าเขานั้นมีน้อยกว่าเรานะคะและ 9 ก็คือเรื่องอาชีพค่ะไม่ว่าจะอาชีพไหนๆก็ล้วนแล้วแต่มีคุณค่าอย่ามาวัดกันเพียงแค่เงินเดือนสูงหรือว่าเงินเดือนต่ำหรือว่าแค่หน้าตาทางสังคมเท่านั้นค่ะขอบคุณทุกคนที่อยู่ฟังกันจนถึงช่วงท้ายนี้นะคะและถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ถ้าใช่ก็ต้องกดแชร์แต่ถ้าเป็นแฟนพันธุ์แท้ก็ต้องกดติดตามพร้อมกับกดกระดิ่งกลิ้งกลิ้งให้กับช่องตาปีนิด้วยนะคะเวลาที่ตูนมีคลิปใหม่ๆก็จะได้แจ้งเตือนกันตลอดค่ะทุกคนดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงปลอดภัยด้วยนะคะแล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีค่ะ